หลวงพ่อเดิมบอกคาถาดี เกราะเพชรพระพุทธเจ้า เจริญรุ่งเรือง โชคชะตาราศีดีขึ้น คาถาเกราะเพชรพระพุทธเจ้า หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นครสวรรค์ สวดภาวนาทุกวันป้องกันอันตรายต่างๆ สวดทุกครั้งที่เดินทางไกล เข้าป่าลึก ในถ้ำ ในห้วย ป้องกันอันตรายจากสิ่งลี้ลับทั้งปวงทำให้เจริญรุ่งเรือง โชคชะตาราศีดีขึ้นทุกวัน อิติปิโสภควา มือข้าพเจ้าสิบนิ้ว ประนมขึ้นหว่างคิ้ว ขอถวายต่างธูปเทียนทอง จักขุของข้าพเจ้าทั้งสองอันแวววาว ขอถวายต่างประทีปแก้ว ดอกประทุมชาติ บูชาบาทพระพุทธเจ้า อันงามยิ่งนัก เป็นวงกงจักรร้อยแปดประการ พระเจ้าเสด็จไปแล้ว พระทูลกระหม่อมแก้วเข้าสู่พระนิพพาน พระองค์ทรงญาณเห็นทั่วแดนไกล พระเจ้าบัญญัติให้ภาวนาให้ว่า มะอะทุกขัง อุอนิจจัง อะอนัตตา สังโฆ สังฆัง ตั้งใจภาวนา ศัตรูมีมาแก้ไขได้ทุกประการ เดชะพระจตุพรหมวิหารตั้งมั่นในอุเบกขา โปรดสัตว์ทั่วทิศทรงฤทธิ์แกล้วกล้า ทรงพระกรุณาหายเข็น พระเล็งเห็นทั่วทุกตัวสัตว์ พุทโธกำจัด ธัมโมกำจาย สังโฆสูญหายไปในบัดนี้ เป็นมารภัยรี อย่าเข้ามาปน คนร้ายอกุศล ถอยไปให้พ้น สารพัดศัตรูวินาศสันติ หนึ่งพิสมัยพระอาทิตย์ทั้งหก เป็นที่ชุมนุม คุ้มเสนียดและจันไร พระจันทร์สิบห้า เข้ามารักษาภายใน พระอังคารแปดองค์ ทรงศีลมาให้ พระพุธสิบเจ็ด เสด็จมารักษาตัวข้าพเจ้า พระพฤหัสสิบเก้า เข้ามาสิงสู่ เป็นครูทุกสิ่ง พระเสาร์ดีจริง กำลังสิบทัศ มาช่วยกำจัด มหาอุบาท พระยายมราช ร้ายกาจหนักหนา ศัตรูมีมา มอดม้วยบรรลัย ศัตรูที่ไหน ให้บรรลัยที่นั่น พระราหูสิบสอง มาช่วยป้องกัน พระศุกร์ยี่สิบเอ็ดเทวัน ช่วยรักษา พระการตัวกล้า มาช่วยผลาญศัตรู ทั่วทั้งชมพู อย่าให้มีอันตราย ชัยยะ ชัยยะ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงคุณพระบารมี ทรงแสงรัศมี มีเลื่อมเลื่อมพรายพราย ทรงแสงพระสุริยะฉาย ทั่วท้องธรณี ได้สวดได้เรียน ได้เขียนบาลี โพยภัยยามี กำจัดพลัดพราย พระธรรมแปดหมื่น ชื่นอกชื่นใจ พระธรรมเป็นมิตร ผูกจิตพิสมัย คุณมนคุณดล ทนอยู่ไม่ได้ ศัตรูภายนอกเร่งถอยออกไป ศัตรูภายในบรรลัยสิ้นสุด เดชะพระพุทธมาอยู่ตรงหน้า พระธรรมมาอยู่ตรงหลัง พระสังฆังรักษา พระอิศวรเจ้าฟ้ามาแต่สวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้า ส่วนพระอินทร์ พระนารายณ์อยู่เบื้องซ้ายขวา พระพรหมเสด็จมาให้พรทุกวัน เทวดาอยู่เมืองสวรรค์มาช่วยกันรักษาตัวข้าพเจ้า พระการตัวกล้ามาช่วยผลาญศัตรู ทั่วทั้งชมพูอย่าให้มีอันตราย พุทธังคลาดแคล้ว พระแก้วเสด็จนำไป ธัมมังแคล้วคลาด กันอุบาทและจันไร สังฆังว่าสงฆ์ติดเป็นธงชัย ข้าพเจ้าจะอยู่แห่งใด ไปแห่งใด จงช่วยคุ้มครองรักษา กว่าตัวข้าพเจ้าจะถึงซึ่งนิพพาน ในอนาคตการเบื้องหน้า พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส นะโมพุทธายะ คุณงามความดีของหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นที่เลื่องลือมาก ทางการจึงกราบบังคมทูลขอพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระครูนิวาสธรรมขันธ์เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่ากันว่าในช่วงบั้นปลายหลวงพ่อล่วงรู้ถึงเส้นทางของท่านเอง โดยต้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงพ่อได้เรียกกรรมการวัดตลอดจนถึงญาติโยมที่ใกล้ชิดของท่านมาประชุมพร้อมกัน โดยท่านแจ้งในสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึงถึงสามข้อ หนึ่ง ขอมอบภารกิจบริหารกิจการของวัดหนองโพให้กับหลวงพ่อ ต่อมาได้เป็นท่านพระครูนิพันธ์ธรรมคุต เจ้าอาวาสวัดหนองโพในปัจจุบันให้ดูแลรักษาแทน ขอให้ชาวบ้านช่วยกันอุปถัมภ์หลวงพ่อน้อย ช่วยกิจการตามเคยที่ช่วยท่านมาเพื่อให้เกิดความประสานสามัคคีระหว่างวัดและชาวบ้าน สอง หลวงพ่อจะมรณภาพในไม่ช้านี้แล้ว อย่าเสียใจในมรณกรรมของท่าน เพราะเป็นกฎแห่งกรรม ขอให้ช่วยกันต่อโลงศพให้หลวงพ่อ เพื่อจะได้ไม่เป็นธุระรบกวน หรือยุ่งยากจัดหาเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว เพราะการเตรียมล่วงหน้าเป็นการไม่ประมาทในการทั้งปวง ดังพระดำรัสแห่งพระบรมศาสดา สาม ช่วยกันสร้างเมรุเพื่อเป็นพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อ ตามกำลังศรัทธาของญาติโยม เวลาท่านมรณภาพแล้วจะได้สะดวก ไม่ต้องมาทำทีหลัง ให้เป็นการเร่งรีบและเหน็ดเหนื่อย โดยใช้เหตุสำหรับข้อสามนี้ กรรมการวัดคิดว่าหลวงพ่อคงจะไม่มรณภาพในเวลาอันใกล้ จึงมิได้สั่งจัดทำเสีย พร้อมกับโลงศพ จนหลวงพ่อแสดงอาการว่าจะมรณภาพแน่แล้ว จึงสั่งทำเมรุนั้นจึงเสร็จหลังจากหลวงพ่อมรณภาพไปแล้ว ที่สุดหลังจากนั้นหลวงพ่อยังคงแข็งแรงทำกิจต่างๆได้เช่นเดิม จนล่วงเข้าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงพ่อมีอาการโรคลมปัจจุบันเข้าแทรก จนล้มหมอนนอนเสื่อ จนในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คือวันนั้นช้างของหลวงพ่อที่ทำงานอยู่ในป่าได้ดิ้นรนไม่ยอมทำงาน ทั้งๆที่ควานช้างก็บังคับอย่างเต็มความสามารถ แต่มันกลับหันหลัง มุ่งหน้าเดินจะมาวัดหนองโพ จนเมื่อช้างพากันเดินดุมๆมาที่วัดหนองโพอย่างรีบร้อน ตอนนั้นหลวงพ่ออาพาธหนักมากแล้ว ช้างเองก็หงอยเหงาไม่ยอมกินอะไรทั้งนั้น เรารู้วาระมรณภาพของหลวงพ่อ เวลาล่วงเลยมาจนที่สุด หลวงพ่อเอาสองมือประคองขึ้นไว้บนหน้าอกของท่าน ในตาของท่านหลับสนิท ลักษณะการเข้าสมาธิ จู่ๆฝนก็ตกลงอย่างไม่ลืมหูลืมตา โดยไม่มีเขามาก่อน ชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อได้บันดาลให้ฝนตกลงมาเพื่อช่วยต่อชีวิตชาวหนองโพไม่ให้อดน้ำ เป็นอภินิหารครั้งสุดท้ายที่หลวงพ่อแสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้มรณภาพจากไป สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี พรรษาที่ เจ็ดสิบ ขอขอบพระคุณเจ้าของภาพเจ้าของบทความ และที่มาของเนื้อหาข้อมูลณที่นี้ เพื่อเผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณค่ะ